ไอ้อยากกินยังไง
สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านทาครับ
แม่
เอา
ตีห้าแล้วพี่น้อง
มันสิว่าละลายก่อนติลูก
ตีห้าแล้ว
แล่นไปอาบใส่กระถินหยาเขาเด้อลูกหลาน
ครับผม
เตรียมศิลาแล้วตีห้า
อยากกินสิ้นดาดครับแม่
คนหน่อยเตรียมศิลาแล้ว
อ๋อ หูแล้ว
วันนี้มา
สิ้นดาด
ตำบักหุ่ง
ในชุด
โอ้โอ้
สีอย่างนี่บุก
สิ้นดาดกันเนี่ยย่างได้แม่
ฮะ
เขียวอ่อนหรือสีฟ้า
เนื้อย่างติ บักลานี่เด็อยากหยังลูก
เอา เวลาอยากกินขนมครกครับแม่
ฮะ
ขนมครกจ้าเลยติลูกหลา
เขียวฟ้า
แม่แม่
เอาเขียวฟ้าก็มีบ่
ข่อยก็อยากกินคือหลาน
นะ
ฮะ
บางนั้นอยากกินขนมครกข่อยอยากขนมสากนะแม่เฮ้ย
ฮะ
ผมมีดอก
มักน้อยๆขาวๆนี่เด็อยากจะลูก
สีมิน เอาสีมินก็มีบ่นี่พ่อก็
ผมอยากกินขนมปังครับแม่
แต่ว่าแม่คือฝันบ่ดีแต่ลูก
บ่ฮู้จัก
ลาลูกสีลาแล้วเด้
คือนี่แม่ลูกหลา
แม่เจ้าฝัน
อ
เป็นหยังล่ะแม่
ว่าจัง
อีฟุก
ฝันว่าปีศาจหายมากควักเอาดวงตาของแม่ออกทั้งสองดวง ความฝันนั้นคือชื่อว่ามอนมวยใจถิ่นบ่ยังลูกหลา
นั่น
เฮ้ยแม่
แม่คือฝันบ่ดีแต่ลูกแม่สิบ่ฝันซะ
นั่น
โอ้ยแม่
บุ
โอ้ยเจ้ากระไดเนาะความฝันที่ว่าเป็นตาเพื่อนเสียตั้งแต่ผมอยู่คนถึงโลกเขาใจดำเจ้าจะไปเสียยังภาษาสังคมฝันนั่นแม่
เอ้ยใส่ว่าน้ำหอมมัน
นี่ว่า
เออ
โอ้มาไล่หมื่นแตกอีกบ่ลูก
เอาจังซี่สาให้แม่สาให้ได้อลูกหลา
ทำหน้าที่ต่อค่ะ
เห็นแต่แม่มิ่นโพดว่ามาไล่หมื่นแตกมาไล่หยังมานี่มาไล่อึ่งเหรอมาไล่หยังอ่ะ
ถ้าว่าเห็นคนแปลกหน้ามาบอกมาจ่า หามออกมาบอกมาคุยเด็ดขาดลูกหลานแม่จะ
ปลากระแยง
แยก
มาที่จากว่า
พี่น้อง <laughs> มาไล่ปลากระแยง
แม่สิพาไปพามาเอาไปถามกันนะพ่อเขาจะไปถามในเมืองเลยได้อลูกหลาน
มาไล่ปลากระแยง
แม่ไปกันเด้อ
ไปแม่หลังตาลูก
เออมึงเบิ่งหลานดีๆเด้อ
เฮ้ย
นะนะ
เจ้าหลับบ่ห่วงข่อยจังเม็ด
ปล่อยปล่อย
โอ้ย
หน้า
ปังขึ้นทุกมือแล้วพี่น้อง
ข้างปล่อยข้างมาเลยแม่
แปลกหน้า
ครับอีหลา
เด้อ
แปลกตาหามเมาแล้วก็เพิ่นแพ้ผู้ชายเพิ่น
ฮักแพงเฮา ปังขึ้นทุกวันแล้วตอนนี้นะ
สั้นก่อนที่สกปรก
ซุ่มเฒ่าๆเนี่ยกูให้มันตายโลดละข่อยว่าคือว่า
ก่อน
สุภาพกันอยู่เฮียนเด้อ
กวนออกไปกวนออกไป
กูจะไปหาเก็บเงินสัมภาระกิจการบ้านก่อน
เอา
สุยาเฮ็ดให้กันไห้นะบักใหญ่ๆมึงอย่าเฮ็ดให้ร้องเด้อเข้าใจบ่
เตรียมจะเตยล่าครับ
ผมบอก
คือคนที่แม่ไว้คนแปลกหน้าแปลกตามากเลยที่สาวน้ำ
ฉันว่าบักง่ายๆน่ะแม่เวลากวดเป็นแปลนเนาะ
เออ
แม่กลับมาทีเด็กมีหมองอยู่หมองเศร้า
มาหอดแล้วกระท่อมย่ายานดอกสวน
ขู่ลงไปเซตาเขาเด้อ
ไง
มีคนอยู่งานอยู่ซ่านบ่เนาะ
ยูทูบเบอร์ได้พี่น้องสาว
มาสิขู่เราคุณ
เอ้า
เอ้ย
บ้านหลังนี้มีคนอยู่บ่
ไปไหนนะไปร่วมกันเนาะ เสียงผู้ใด
บักลา
เฮ้ย เสียงผู้ใด
กำลังใจเต้ยลา
อยู่งานอยู่บ่ลูก
ฮะไอ้
บ้านฮัก
เสียงลังเหรอครับ
บ้านฮักเพิ่นสนับสนุน
บ่มีเสียงคนปากคนเบาเลยซองกันนะ
โอ้ยหล่าใส่หูฟังก็เลยบ่ได้ยินเสียงพ่อเว้า
มาได้บ่ จักผู้ใดมา
การแก้เพลงล่ะพี่น้องครับ
ว่าจะมีคนอยู่ทางตะปอนแต่แปะอยู่
แม่ไอ้
ลูกหลา
ผู้ใดล่ะ ผู้ใด
ข้าเฮ็ดอีหยังอยู่ลูกฮะ
เออ
การแก้เพลงใหม่เพราะว่า
เอา
อีแม่เพิ่นสั่งไว้ว่าหามองคนแปลกหน้าครับแม่
เฮ็ดไลฟ์สดไลฟ์โจทย์ใหม่มาเพลง
โอ้
แล้ว
เพลงใหม่ครับเพลงใหม่
อ่ะว่าทุกคนแปลกหน้า
แม่
บ่เป็นหยังอันนี้นะแปลกเบ้าได้นะแปลกก็คือ
ก่อนลำใหม่
นานานาแปลก
บ่ได้ลูกละ
แม่ป้าเป็นคนหน้าแปลกบ่ครับ
ลู มันแรงมาก
แปลกหน้าห้ามเบ้าหน้าแปลกเบ้าได้
บ่ได้
เออ
ว่าแต่ เมป่าสิบ่ได้ดอกเนาะ
เอื้อยเอื้อยไอ้
เอื้อยมาเฮ็ดหยังนี่ครับ
น่ารักอ่ะ ว่าก็แม่มึงจะบยูนบ่ฮะ
แม่นครับ
พอดีว่าหันน่ะใหญ่นางสวนทางกัน
ที่จะเป็นฉากสุดท้ายครับตอนนี้ครับเป็นฉากสุดท้ายเดี๋ยวพอที่จะขึ้นไป
เรื่อง ย่านลูกย่านเต่าที่บ้านหากินยุเขาอยู่นะเอาขนมไปกินก่อนเด้อพุ่นน่ะ
มันคือแปลกว่ะ
ขนมอีเมียเดี๋ยวนี้
แม่ครับ
หน้าขนมอีเมีย
ไอ้
แบ่งกันกิน
มันมันพอใหญ่โพดเขาเก็บไว้ที่กินน้ำกันเพราะไอ้พ่อ
แม่ละไอ้
ห้ามเก็บพ่อใหญ่ก็กินให้เบิร์ด
กินให้เบิร์ด
แม่ครับแกกินลูกหลานแกกินเร็วๆมันแซ่บได้ในขนมนี่ ปิ๊กแป๊กคนนี้น่ะ
เพิ่นได้นอนอยู่บ่มื้อนี้
แก
แก
เพิ่นนอนอยู่
เปล่ากินลูกหลานเด้อเปล่าแบ่งกันกินเปล่ากินแล้วก็เปล่าตาย เปล่ากินแล้วก็เปล่าแย่เป็นเปล่าสะดอก
โอ้เปล่ากินแล้วก็เปล่าไง
ต้องประชัน
เปล่าแย่เป็นเปล่า
หูบ่ดีหูบ่ดี
กินกินพากันกินพอดีหน้ามีธุระสะเด้อย่าจงไปเด้อลูกหลานเด้อกินให้เบิร์ดเลยเด้อ
ครับโอ้เสียไปเดี๋ยวก็จงไปดอกหน้า ขอบคุณหลายๆครับผม แซ่บบ่ล่ะ ประกาศพูดมาให้
เสียงเทียน
ที่พอแล้วตกใจไหม
โอ้โหเสียงเทียน
ผู้ฟังเอ๋ย
ฟ้าสร้างเลยนะพี่น้อง
ในขณะนั้นตามภาษาเด็กหน่อยเห็นขนมก้าวใส่
กันก็ลง
แบ่งกันกินคนละก้อนของมีหูเรื่องราว เวลานั้นสี่พี่น้องก็กัดมง
แม่ตีมาแล้ว
โดยที่เขาหารู้ไม่ว่า ในขนมนั้น มียาพิษของเจ้าแม่ที่ ที่หมายปิดชีวิตของพวกเขา ทันทีขนมตกสู่ท้อง กุมารทั้งสี่ ก็เริ่มมีอาการเจ็บปวดรวดร้าว
ว่าขาวๆนะส่งสีส่งสีนิ้วครับ
หน้ามืดตาลาย วีนเวียน แขนขาอ่อนเปลี้ย โดยยาพิษของเจ้าแม่ที่
ออกมาเลยน้องมันมาซอยแต่ง
ตกใจตกกล้อง ไอ้เจ็บตัว
ขอบคุณพี่น้ำค่ะที่แบบ เฮ็ดผมใหม่อาศัยเฮ็ดผมใหม่ตอนแรกเพิ่นก็มาถามซื้อว่า
เจ็บเนี่ย
อ่านให้พี่เฮ็ดผมให้บ่เพราะว่าแต่งหน้าแล้วเลยว่า
ไอ้เจ็บท้องอีกแล้ว
ไปเอาผมเข้าไปนั่งก่อนครับ เจ็บท้อง
มาก
จะบอกแม่ตีไปแกะว่าว่าพูดอย่างนี้เลย
พี่แบงค์สอง พี่แบงค์สอง
ใช่ แม่ตีบอกว่า
คือกันเป๊ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือสายการบินไทยนกแอร์
คนแล้วสู่คน
ถึงเครื่องบินจะสาย แต่คุณไม่ตายยังลำพังค่ะ
โดยยาพิษร้าย
อย่างอีฟุกคุณบอกอย่าง
นี่ยังเอาว่านกแอร์เนี่ย
เอ้ยพวก
แม่ตีพูด
ไอ้ผมก็เจ็บท้อง
ฉันถามว่าสั่น
มีอาการ
มุกไหนอีกฟุก
รุ่นนี้ต้องเกษียณแล้วค่ะ
มุกไหนฟุก
โอ้ย
มันมันมันยังละเมออยู่ มันยังฝันอยู่ เอา
นี่เหรอพ่อ
งงเอา
พ่อกับงงกับมันพ่อกับงงกับมันคือกัน มันมามันเดินมากับเจ๊ตีมเมื่อกี้นี่พวกมันไปบอกหยังกัน
ไม่ทีมยังว่าสวัสดีค่ะนี่คือนกแอร์สายการบินไทยค่ะ ถึงเครื่องจะสายแต่คุณไม่ได้ตายเพียงลำพังค่ะ
อ๋อเพิ่นมายังกับเจ๊ตีม
โอ้
อันนี้ของพ่อ
นี่ปลา
โอ้พ่อโกก็มีอีก พ่อโกก็มีอีก
ซอยนะครับแม่กินขนมนมทอง
วิถี วิถีของยูทูบเบอร์ครับพี่น้องครับ
ตาลายบ่เห็นหยังมาสั่งเป็นแนว นี้
โอ้ยพวกก็มี
การนี้บ่เคยพอ ทั้งสี่คนเฮาเนาะวันนี้มาเป็นตามาเป็นตา แล้วก็แม่
โอ้ ของพวกโกก็ได้มาไล่ครับ ผู้เพิ่นให้มาไล่มาขอให้ได้กลับไปหลายๆเด้อพี่น้องเลยครับ มาไล่บ่ทันได้สุก
กดทันที่ไหนไหม กดทัน
เจ้าดิ
แม่ถือซอยกูแน่
ฮะ เอาประมาณที่หลังกับแม่ซื้อให้แม่
แค่ไหนคิดไหมค่ะ
วิถีของยูทูบเบอร์ครับต้องถ่ายคลิปด้วยครับพี่น้อง
จากพ่อแม่คงสุข พ่อบ่มา
พออาทิตย์มาแล้ว
แม่บ่มา ลูกสี่คนเอา ต้องตายแท้
ของพ่อปะ
ลาบ่มีละมือหน้ามันพ่อแม่
ลาเป็นไทย ใช่ พ่ออาทิตย์กำลังเอก
มีมาอะไรทุกวันเลย ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเสียบอันหมวกให้พ่อนะ เอาเสียบหมวกก็ได้ เสียบได้ป่ะค่ะ เอาไม่เอากี่ไปแล้ว
ต่อไป
ใครคะต่อไป
ของคุณนี่ไงของคุณมา
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้โหของไอ้ฟุกของไอ้ฟุกมีสุกมีสุกหน่วยหนึ่ง
ค่ะมีสิบหน่วยหนึ่งดิบสองสามเลยครับ
จะกินด้วยไหนก่อน
สีบัวเหมือน หน่วยเขียวไปก่อนครับ
เออ
จะกินหน่วยแดงก่อน
พี่ยกตื่นยัง
ครับใครนะ
เอาไปดองครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีครับอีหลาฮักแพงกำลังไล่แจกมาลัยครับสำหรับ ช่อง YouTube ที่ไทยอีหลาเนาะพี่น้องเนาะจากบ้านฮักครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ